สวัสดีครับผม ผมได้คุยกับพี่เป๋วครับ กบหน้ากบหน้า กบนาจำความฝันพี่ได้บ่ ผมก็พยายามนึกนะครับเนาะผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะจำความฝันของแต่ละคนเนี่ยแม่นพอสมควรนะครับ ถึงว่าผมจะเล่าความฝันของไผกระซังครับ ถึงจะพูดความฝันของแต่ละคนนี่บ่อยมาก แต่ว่าผมเป็นคนที่จำความฝันของแต่ละคนเนี่ย แทบจะ ประมาณ ถ้าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยก็จำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ตัวเลขเนี่ยผมจำได้ แม่นเลยแหละถ้าหากว่าถ้าหากว่าตัวเลขมันแบบ แปลกๆครับ ซึ่งวันนั้นครับผมไปทำธุระอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะ แล้วผมเจอกับพี่แป๋วพี่แป๋วกระทักผมว่าแมนผมแมนกบนาบอแกก็เล่าความฝันให้ผมฟัง ซึ่งงวดนั้นครับพี่แป๋วแกเล่าความฝันว่าผีเพื่อนครับพาไปกู้เงิน บัดพ่อพาไปกู้เงินแล้ว แกก็ไปเห็นดอกเบี้ยเนาะ ดอกเบี้ยน่ะ ผีเพื่อนบอกว่า จะยืมเงินพี่แป๋ว จังสันกูใส่มึงดอกเบี้ย เก้าเจ็ดเก้า เดี๋ยวกูจะให้ดอกเบี้ยมึงเก้า เจ็ดเก้า สามตัวตรงเป๊ะเลยครับ นั่นคือตัวเลขที่ว่าพี่แป๋วแกเล่าความฝันผมคิดว่าคลิปนั้นน่ะคนดูน้อยมากนะ เหมือนว่าครับ ผมอยากถูกเลขสามตัว คนที่เล่าฝันให้ก็อยากเล่าเกี่ยวกับตัวเลขสามตัว ใครฟังหรือใครไม่ได้ฟังใครดูหรือไม่ให้ดูผมก็ ก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับ เพราะว่า คนนั้นเขาก็อยากแบ่งปัน ผมก็อยากเอามาเล่าเพื่อแบ่งปัน สิ่งสำคัญครับผมอยากเอาตัวเลขสามตัวมาให้ทุกคนได้พิจารณาครับอย่างน้อยแค่ผ่านหูผ่านตาว่ามีตัวเลข ก็ไม่ว่ากันครับ หลายคนครับเน้นเลขสองตัวซะส่วนใหญ่ ผมจะพูดเสมอครับว่าผมเนี่ย เป็นคนที่ว่าบ้าเลขเยอะเหมือนกันครับผมบ้าเลขสามตัว ผมจะเน้นเลขสามตัวซะส่วนใหญ่เหมือนกัน คนที่ทักหาผมเราความฝันให้ผมส่วนใหญ่ก็จะเน้นเลขสามตัว นี่ครับที่ไปที่มาเลขสามตัวที่ว่าทำไมผมถึงถูกเลขสามตัวบ่อย ลองสังเกตก็ได้ครับตั้งแต่ต้นปีจนถึง ถึงปิดสิ้นปีครับว่าผมถูกเลขสามตัวมากี่รอบ ถึงจะไม่ตรงก็โต๊ดถึงไม่ตรงก็โต๊ดประมาณนี้ครับ อย่างน้อยก็สองงวดเว้นงวดงวดเว้นงวดสิครับแต่แต่ตอนนี้ครับประมาณ สองสาม งวดที่ผ่านมาคือมันเข้ามาเรื่อยๆครับสามตัว ผมก็ซื้อตามนี้ครับซื้อตามนี้แหละ นั่นแหละครับคือที่ไปที่มาอยากให้ทุกคนได้ฟังความฝันอยากให้ทุกคนฟังแบบ สังเกตดูได้ครับ แต่ว่ามีบางคนครับที่ว่าถูกเป็นประจำแต่ว่ามีบางคนครับที่ว่าเห็นตัวเลข แต่ก็ไม่รู้ครับว่าจะซื้อเลขของใครเพราะว่ามันเลขเยอะ ถ้าหากว่าเอาความฝันของแต่ละคนครับมาตั้งมาตั้งมาตั้ง เฮาสิฮู้ครับว่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันแบบไหนแต่ถ้าเราเอาความฝันของของทางช่องผมไปเปรียบเทียบของของช่องอาจารย์อื่นๆดูของคนอื่นๆครับมันก็จะไปไล่ต่างครับมันก็จะกลายเป็นเลขหลายหลายคนหลายเจ้าเนาะ แต่กลับไม่ว่ากันครับเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเลขก็คือเราเอามาไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทาง นะครับ อยู่ที่ว่าใครจะเลือกเลขถูกแค่นั้นเองครับ เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคขึ้นอยู่กับดวงครับมือนี้ครับพี่แป๋วครับแกถูกเลขเก้าเจ็ดเก้าเพราะว่าความฝันว่าเพื่อนครับ ผีครับเพื่อนที่ว่าตายไปหลายปีครับมาเข้าฝันมาบอกเลข ซึ่งงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับพี่แป๋วแกตามซื้อครับแกถูกแบบจังๆถูกแบบ ถูกแบบแทบอยากกระโดดเลยครับได้เยอะพอสมควรครับประมาณหนึ่งนั่นแหละ แกตามจนออกครับดีใจกับแกครับหลายคนก็บอกว่ามันเป็นเลขแปลกๆเลขผีบ้าเนาะที่ไหนได้ครับมาจนได้ งวดนี้ครับพี่แป๋วแกก็ฝันเห็นผีนะครับ แต่ไม่ใช่เพื่อนนะ จักผีทั้งในกระหูครับ มาเฝ้าร้านร้านแห่งหนึ่งครับ พี่แป๋วแกคิดว่าน่าจะเป็นร้านค้านะน่าจะเป็นร้านค้าขายของแพพวกอุปกรณ์เอียงสักอย่างนะครับเป็นร้านค้า ช่วงเวลาประมาณสักช่วงเย็นๆครับประมาณสี่โมงแลงห้าโมงแลงพี่แป๋วครับแกไปซื้อของ แล้วร้านขายของครับร้านนั้นครับ เป็นร้านคนจีนคนเจกครับ แปลกมากครับ เป็นชื่อร้านที่แปลกมาก เป็นชื่อร้านแบบแดงจึงคึงเลยแต่ตัวหนังสือน่ะคือเป็นสีดำ แผ่นป้ายครับเป็นสีแดง ปกติเนาะเขาจะเขียนว่าร้านเฮงเฮงเฮงร้านโชคดีร้านจังนี่ร้านมหาโชคใช่ไหมเขาจะเขียนร้านนะครับแต่ว่าชื่อร้านชื่อนี้ครับเขียนว่าร้าน เก้าเก้าเก้า เขียนว่าร้านเก้าเก้าเก้าครับ ซึ่งเดินเข้าไปครับ ไม่มีคนสักคนครับพี่แป๋วก็ไม่รู้ครับจะไปซื้อกับใคร จนแบบแกมายืนรอครับอยู่หน้าร้านแกก็มองขึ้นไปบนป้ายแกก็ไปหัวแล้วคิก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  แดงจึงคึงครับเก้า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  พี่บ่ายยังสิมาเลขเก้าเก้าเก้าสิครับประมาณนั้นแกก็ยืนรอครับยืนรอจนตื่นครับ ก็ไม่มีใครสักคนครับมาขายของให้แกในความฝัน แกฝันไม่ยาวนะครับฝันสั้นว่าแกเนี่ยได้จะไปซื้อของร้านแห่งหนึ่ง แล้วชื่อร้านอ่ะแดงจึงคึงเลยครับก็คือเก้าเก้าเก้า แต่ไปยืนรอครับนานมากแต่ก็ไม่มีใครมาครับแต่ตอนที่ยืนรอครับแกกลับไปหัวกิ๊ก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  ร้านนี้เนาะคือแปลกแต่เนาะเก้าเก้าเก้าใช่ไหม บางร้านก็มีแปดแปดแปดนะ พี่แป๋วครับแกตื่นขึ้นมาแกก็มาจดตัวเลขไว้ครับคือเก้าเก้าเก้า แกบอกเมื่อกี้ครับแกเป็นคนที่ชอบ ซื้อเลขตรงๆเหมือนกันแกก็ไปแปลงเลขนะแกก็ไปแปลงเลยครับแกเอาเก้าเก้าเก้าครับตั้งไว้เลยครับตัวเดียวครับข้างบนอีกเก้าเก้าเก้าตั้งไว้เลย งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับมันออกเก้าเจ็ดเก้า แกก็เลยคิดว่า หรือมันจะมาแปลกๆบ่เก้าเก้าเก้ามันอาจไม่มาหรือมันอาจจะมาแปดแปดแปดบ่นี่คือตัวเลขที่พี่แป๋วครับแกเพิ่มเติมคือแปดแปดแปดแกก็เพิ่มเติม แกบอกว่าเก้าเจ็ดเก้ามันออกแล้วงวดนี้หรืออาจจะมาเก้าแปดเก้า หรืออาจจะมาแปดเจ็ดแปด นี่คือความคิดของพี่แป๋วเพราะว่าแกเอาเก้าเก้าเก้าตั้งแปดแปดแปดตั้งแล้วก็เอาเก้าแปดเก้า เจ็ดเพิ่มไปหนึ่ง แล้วก็ เจ็ด ครับ อธิว่าแปดแปดครับแปดตรงกลางก็ลดลงมาหนึ่ง ให้เป็นเจ็ดเหมือนกับเก้าเจ็ดเก้า แกก็คิดแบบนี้ครับแกไม่ได้คิดเยอะนะครับแกคิดแค่เก้าเก้าเก้าตั้งแล้วก็แปดแปดแปดตั้งแล้วก็เก้าแปดเก้าตั้งแล้วก็แปดเจ็ดแปดตั้ง แกก็คิดแค่นี้ครับนี่คือเลขพี่เป๋ว เป็นเลขที่แปลกไหมแปลกมากๆครับเลขอียังเชื่อออกเบิ่นออกหามพ่อป้านนี่ เป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้เลย แต่พี่เป๋วครับ แกฝันแล้วแกคิดคำนวณแล้วแกก็เขียนเลขแล้วแกก็โทรมาผมแล้วก็มาคุยเรื่องตัวเลข กบนา กบนาจำพี่ได้บ่ที่อยู่สุรินทร์นะครับผมกับผมผมจำได้ครับแล้วก็จำความฝันได้ด้วย ก็ดีใจกับเราครับที่ว่าเราถูกเลขงวดนี้ครับแกก็บอกเลขแค่นี้ครับถ้าหากว่าเราชอบด้วยก็ลองจดไว้ครับผมคิดว่าหลายๆคนเขาไม่ชอบหรอกครับเพราะมันเป็นเลขที่แปลกแต่ถ้าเป็นผมผมชอบไหมผมชอบมากครับ เพราะว่าครับงวดเมื่อกี้ผมก็ผมก็ยังถูกเก้าเก้าเจ็ดเลย มันเป็นเลขที่แปลกแล้วก็งวดนี้ครับมันมีหนึ่งในนี้ครับที่ว่าผมตามเหมือนกัน ลองมั้งครับเลขพี่แป๋ว สังขะสุรินทร์นะครับเนาะ ยังดีใจครับที่ว่าแกยังทักมาเนาะว่าเราจำความฝันจำความฝันเราได้บ่ผมก็ว่าจำได้งวดนี้พี่ฝันนะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแต่อาจจะเป็นเลขที่แปลกหน่อยแต่ก็อยากเล่า ผมก็ฟังแล้วมันก็เป็นมันก็แปลกจริงครับ ไม่แน่ครับเลขแปลกอาจจะมาก็ได้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดขอให้พี่แป๋วถูกเลขครับขอให้ทุกคนได้ถูกเลขถูกหวยเหมือนกันครับผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะมารางวัลที่หนึ่งขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ